สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal M กับเก่งมารูนะครับ สำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าไอ้เกม Cabal เนี่ยมันเป็นเกมประเภทอะไรเราควรเล่นดีหรือไม่ดีชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนะ เพื่อนๆจะได้ไปตัดสินใจดูว่าเราอ่ะ ชอบเล่นเกมนี้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่าเราก็มาดูกันเลย เกม Cabal M นะครับ เป็นแนวเกมประเภท Action เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับผม แล้วก็คาดว่าจะเปิดภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้แหละนะครับ อ่า แว่วๆมาวันที่ ยี่สิบแปด นะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องรอประกาศจากทางเพจ Cabal M อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ส่วนสเปคของเกมนะครับ ก็ลงไว้ให้แล้วตามนี้เลยนะครับผม อ่า ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่ามือถือโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะ เราพอที่จะเล่นเกม Cabal อันนี้ไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคขั้นต่ำที่เขาแนะนำมานะครับผม อาชีพในเกม Cabal M นะครับ มีทั้งหมด แปด อาชีพนะครับ ก็แบ่งได้เป็นเพศชายและเพศหญิงเลยนะ ทุกตัวละครเลยนะครับผม นะ ทุกอาชีพเลยนะ เราสามารถเล่นได้ทั้งชายและก็หญิงเลยนะครับ อ่า เรามากันที่ตัวแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือ Warrior นะครับ ตัวย่อ ดับเบิลยู เอ นะ ตัวนี้จะเป็นการโจมตีระยะประชิดนะครับ อาชีพนี้จะใช้อาวุธดาบถือสองมือนะครับผม เป็นอาชีพที่มี damage รุนแรง มีเลือดเยอะนะครับ แล้วก็มี skill หมู่เยอะนะ เคลียร์มอนได้ไวนะครับผม แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบสายแทงซะทีเดียวนะครับ เป็นประเภทแบบสายลุยมากกว่านะ ต่อมานะครับก็คือ Force Shield นะครับผม ตัวย่อ เอฟ เอส นะครับ อาชีพนี้เนี่ยจะถือดาบกับโล่นะครับ มีพลังป้องกันแล้วก็เลือดเนี่ยเยอะมากนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการเป็นสายแท้งให้กับเพื่อนๆเลยนะ แล้วก็มีพวก skill ยั่วยุต่างๆนะครับ เพื่อให้มอนมาโจมตีเราด้วยนะ แต่ข้อเสียก็คือพลังโจมตีเนี่ยน้อยมากถ้าไม่ได้ติดคิจริงๆนะ ก็คือแบบเบามากครับผม อาจจะเหนื่อยหน่อยถ้าเกิดว่าเราลงดันคนเดียวนะครับ Blader นะครับ ตัวย่อ บี แอล นะ เป็นดาบคู่นะครับ ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของความเร็วในการโจมตี แล้วก็การทำ damage นะครับ พูดง่ายๆคือเป็นเหมือนตัวทำ damage ให้แก่ทีมเลยนะ มี buff โจมตี buff หลบหลีกด้วยนะครับผม แต่ว่าไม่มี buff ให้แก่เพื่อนๆนะครับ อาจจะเน้นไปในทางแบบตัว damage pure ๆตัวเดียวนะครับ ประมาณนี้ Wizard นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโจมตีระยะไกลนะ โจมตีแบบเวทมนต์นะครับ ตัวนี้จะเน้นไปในทาง damage นะครับ แล้วก็ skill หมู่ที่ค่อนข้างเยอะนะ ตัว Wizard เนี่ยก็คือเป็นตัวที่จำเป็นมากในดันช่วงหลังๆนะครับ คือมอนหลังๆเนี่ยมันมาเยอะมากนะครับ เราจะต้องมี Wizard เนี่ยเป็นตัวคอยเคลียร์ monster นะครับ เป็นอาชีพที่ขาดไม่ได้นะครับผม แต่ก็แลกมาด้วยข้อเสียที่บางมากนะครับ คือ skill แรงแต่ว่าตัวเองเนี่ยบางมาก ถ้าเกิดโดนมอนตีตบไม่กี่ทีก็ลงไปนอนได้ง่ายๆ ต่อมาก็คือ Force Archer นะครับ ตัวย่อ เอฟ เอ นะครับ ตัวนี้เป็นนักธนูนะ โจมตีระยะไกล เป็นตัวที่เน้น damage นะครับ มี skill โจมตีหมู่ สามารถเคลียร์มอนได้ดี แล้วก็ฆ่าบอสได้ดีนะครับ ไม่แพ้กับพวกสายเวทนะครับ แต่ถ้าถามในเรื่องของ skill หมู่เนี่ย สายเวทจะดีกว่านะ Force Blade นะครับ ตัวย่อ เอฟ บี นะครับ อาชีพนี้เนี่ยจะเน้นไปทาง debuff ซะส่วนใหญ่นะ เป็นพวกสายป่วน มีพวก debuff พวกสถานะผิดปกติเยอะนะครับ จะเหมาะแก่การพวกสู้กับคนนะครับผม ถ้าเกิดเราเน้นในการลงดันเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมาะสักเท่าไหร่นะ เป็นแบบกลางๆนะครับ Force Gunner นะครับ ตัวย่อ เอฟ จี จะใช้อาวุธปืนในการต่อสู้นะครับ เป็นการโจมตีระยะไกลนะ เป็นปืนเวทมนต์นะครับ ตัวนี้เนี่ย damage ก็จะแรงกว่าตัว Force Archer นะครับ เป็นสาย damage ยิงไกล skill หมู่ แล้วก็สามารถเคลียร์ดันจบมอนได้ดีนะครับผม อาชีพสุดท้ายนะครับ Gladiator หรือตัวย่อ จี แอล นะครับผม ตัวนี้ก็จะถือเคียวสองมือนะครับผม ตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นการผสมระหว่าง Warrior กับ Blader นะครับ ก็ในเรื่องของพลังโจมตีก็อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความว่องไวของ Blader เข้ามาทดแทนนะครับผม เกมนี้นะครับ การตีธรรมดาเนี่ยเราจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เราจะต้องกด skill หรือ combo นะครับ เราถึงจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองกด combo ให้ดูนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นการกด combo นะ เนี่ยมันก็จะมีหลอดขึ้นเข้ามานะครับ ให้เรากดคลิกตรงแถบสีเขียวนะครับ ให้ใกล้ที่สุดนะ มันก็จะ combo ไปเรื่อยๆครับ combo ยิ่งเยอะก็ยิ่งได้ อี เอ็กซ์ พี ครับผม เกมเกมนี้นะครับ เราสามารถกดทำ quest ได้ที่ปุ่มด้านซ้ายอันนี้เลยนะครับ อย่างเงี้ย เราสามารถกดให้มัน warp ไป auto จุดที่ เอ็น พี ซี ยืนอยู่ หรือว่าจุดที่ monster ยืนอยู่ได้เลยนะครับ เพื่อทำ quest นะ พอเราเคลียร์มอนที่เป็น quest เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถกด warp กลับได้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะสะดวกสบาย เหมาะแก่การเล่นบนมือถือนะครับผม จะแตกต่างจากตัว พี ซี นะที่เราจะต้องเดินหา monster เองนะครับ เกม Cabal M เนี่ยวิธีการเล่นหลักๆเลยนะครับ ก็คือการเดิน quest ครับ เดิน quest แล้วก็การลงดันครับ เพื่อหาของมาสวมใส่นะครับผม การอัพ status ในเกมนี้นะครับ เราจะอัพมั่วไม่ได้เลยนะ เพราะว่า status เนี่ยมันมีความจำเป็นในการสวมใส่ของอ่าอย่างเช่นของอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะกำหนดมาเลยว่าเราจะต้องมี status เนี่ยอันแรก ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบเอ็ด สิบเจ็ด ร้อยหนึ่ง นะครับอ่าเดี๋ยวลองมาเทียบ status ที่เรามี เรายังเป็น ร้อยสามสิบห้า ยี่สิบห้า หนึ่งร้อย เห็นไหมครับว่าอันหลังเนี่ยมันไม่ผ่าน เราก็ลองอัพอันหลังให้ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ปุ๊บ ถึงขั้นต่ำทั้ง สาม อันเราถึงจะสวมใส่ได้ครับผม อ่า ก็ สวมใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ status มีผลต่อการใส่ของด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอัพมั่วไม่ได้นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม Cabal M อันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันน่าเล่นมากนะครับผม เพื่อนๆที่แบบดูไปแล้วก็น่าจะตัดสินใจได้นะว่าเราชอบแนวเกมประเภทนี้หรือเปล่านะครับ อ่า โดยการเน้นไปที่การทำ quest แล้วก็การลงดันเป็นหลักนะครับผม แล้วก็จะเน้นเรื่องการกด skill กด combo อะไรแบบนี้นะครับในการหา อี เอ็กซ์ พี ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม